เคสส่งให้ลูกค้านะครับ โค้ดที่ 1265 บ้าน2ชั้นครับ3หลัง ซอยเวฬุวนาราม 36 ดอนเมืองนะครับ ก็ทรัพย์ตัวนี้จะเป็น บ้าน3หลังนะครับ เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น1หลังครับ ตรงแปลงเปรียบเทียบจะเป็นแปลงเปรียบเทียบในโครงการที่ใกล้เคียงกันครับ ทั้งหมด5แปลงนะครับ เลื่อนแผนที่นะครับ ของเราอยู่ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปทรัพย์นะ เขาจะเป็นบ้านโครงการนะครับ แต่คือเขาจะสร้างเพิ่มตรงอาคาร2ชั้นด้านหน้าเนี่ยครับ แล้วก็มีด้านหลังเป็นอาคาร2ชั้นเหมือนกันนะครับ เหมือนเขาจะทำกิจการตัดเสื้อผ้านะครับ แปลงเปรียบเทียบแรกแปลงเปรียบเทียบ B เนื้อที่ 60 ตารางวาครับ ราคาเสนอขาย 3 ล้าน 5นะครับ แปลงเปรียบเทียบ C แปลงนี้เนื้อที่ 396 ตารางวาครับ ราคาเสนอขาย 12 ล้าน แปลงเปรียบเทียบ D แปลงนี้เนื้อที่ 108 ตารางวาครับ ราคาเสนอขาย 5 ล้าน 2แปลงเปรียบเทียบ E แปลงนี้เนื้อที่ 50 ตารางวาครับ ราคาเสนอขาย 2 ล้าน 8แปลงเปรียบเทียบ F แปลงนี้เนื้อที่ 62.9 ตารางวาครับ ราคาเสนอขาย แป๊บนึงนะ ราคาเสนอขาย3 ล้านบาทนะ ครับ จากตารางราคาเฉลี่ยจะเริ่มจาก 30,000 นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวทรัพย์ที่เป็นราคาขนาดใหญ่ครับ ราคาลงไปหน่อยหนึ่งส่วนแปลงอื่นเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน ก็จะเริ่มที่ประมาณ 47,000 48,000 56,000 58,000 ครับ ก็ผมให้ราคาเรทต่ำไปก่อนครับ อยู่ที่ประมาณ 47,000 บาทต่อตารางวานะครับ ก็คิดเป็น 4,747,000 บาทนะครับ แล้วก็มารวมกับตัวสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมที่เขาปลูกขึ้นมาเป็นบ้านปูน2ชั้นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็รวมเนื้อที่คร่าวๆนี้น่าจะประมาณสัก336 ตารางเมตรนะครับ ก็รวมราคาสิ่งปลูกสร้างตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1,680,000 บาทนะครับ รวม ราคาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดแล้ว อยู่ที่ประมาณ 6,427,000 บาทครับ ส่วนยอดวงเงินขอสินเชื่อนะก็ขอมา3.5 ล้านนะครับ คิดเป็นสัดส่วนก็ประมาณ 54%นะครับ ก็ทรัพย์ส่วนนี้ก็ถือว่าอยู่ในทำเลที่ดีนะครับ แล้วก็ ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับผม ก็ตรงนี้ให้ทางลูกค้าพิจารณา ครับผม